นะครับเป็นสื่อสารมวลชนที่ถ่ายทอดการแข่งขันเรือยาวประเพณี ให้พี่น้องได้ชมกันทั่วประเทศ
ออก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 มาแล้ว
ครับออกมานะครับระหว่างเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองกับชาละวันพญาชาละวันสิงห์ลีโอพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งหรือพญาตัวใหญ่ที่สุดสายยินสุดของท่านนายกกำลีเอาแล้วครับดูพญาชาละวันแล้วกันดูพญาชาละวันกันว่าจะยอมหรือไม่ยอมจะออมอ่อนข้อให้กับประดูไหมเพราะประดูชุดนี้ประดูชุดนี้ชุดดีๆน่าไปอยู่สี่สิบแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้พญาชาละวันพญาชาละวันเปิดไปพายเริ่มจะนำอยู่เล็กน้อยไม่มากไม่ไม่ประมาณครึ่งช่วงโขจ้า
ว่าแล้วชาละวันดูที่ว่าพญาพญา พญาชาละวันสิงห์ลีโออยู่ร่องน้ำแดงเริ่มพายแรงแซงหนีขึ้นมาแซงหนีขึ้นมาแต่เจ้าแม่ประดู่ทองสิงห์ลายจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีอยู่ร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างกันใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
เอาใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปพญาชาละวันสิงห์โอร่องน้ำแดงโยกเต็มที่แล้วแม่ประดูทองแม่ประดูทองโยกหนีแม่ประดูทองโยกหนีหนีออกดอกหนีออกหรือไม่ออก
เอาละตีออกไม่ออกมาดูขอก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 เราพยายามตีไปชาละวันของนายกบุญมีก็พยายามจะตีบีมาบีมาชาละวันบีมาชาละวันบีมา
บี้มา
มา
ชาละวันบีมา
บี้มา
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าแม่ประดู่ทองเป็นเรือชนะ เจ้าแม่ประดู่ทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง